คราวนี้มาดูต่อที่หัวข้อการหาความต่างศักย์ระหว่างจุด 2 จุดในวงจรไฟฟ้านะ วิธีการหาเนี่ยมันจะใช้วิธีที่เรียกว่าลูกศรความต่างศักย์ เราก็จะสามารถหาได้จากลูกศรความต่างศักย์ ลูกศรความต่างศักย์คืออะไร ลูกศรความต่างศักย์ความหมายมันคือจะมีขนาดเท่ากับความต่างศักย์ที่อยู่ในวงจรไฟฟ้านะ สำหรับโจทย์ม.ปลายจะมี 2 ชนิดหลักๆเลยที่มีศักย์ไฟฟ้า ตัวแรกเนี่ยก็คือลูกศรความต่างศักย์ของเซลล์ไฟฟ้า ก็คือตัวนี้ เงื่อนไขการใช้ก็คือจะมีทิศ จากลบไปบวกเสมอ เวลาเราเห็นรูปในวงจรนะ เราก็สามารถใส่หัวลูกศรเนี่ยออกจากขั้วบวกได้เลย แต่ตัวมันเองอ่ะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แสดงว่าแม้ว่าไม่ครบวงจร มันก็จะมีศักย์ไฟฟ้าด้วย ดังนั้นลูกศรความต่างศักย์ตัวนี้ไม่ต้องครบวงจรนะ และก็ไม่ขึ้นกับกระแสไฟฟ้าด้วย อ่ะเติมนี้เข้าไป จากนั้นมาดูตัวที่2นะที่จะมีลูกศรความต่างศักย์นะ ก็คือลูกศรความต่างศักย์ในตัวต้านทาน แต่ตัวต้านทาน R เนี่ยอยู่เฉยๆมันจะมีศักย์ไฟฟ้าไหม
ไม่มี
ถูก เพราะว่าจากสูตร V เท่า IR ตัวต้านทานเนี่ยมันจะมีศักย์ไฟฟ้าต้องมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ดังนั้นลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทานจึงมีทิศตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้าเสมอ อันนี้ก็ไฮไลท์เข้าไปเลย และอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือ ต้องครบวงจรด้วย เพราะว่าถ้ามันไม่ครบวงจรมันก็ไม่มีกระแสก็ไม่มีลูกศรความต่างศักย์ อ่ะเติมนี้เข้าไป ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการหาลูกศรความต่างศักย์เนี่ยก็จะซับซ้อนกว่าการหากระแสไฟฟ้า สาเหตุเพราะว่าการที่เราจะรู้ศักย์ไฟฟ้าได้ เราก็ต้องไปหา I มาก่อน I ก็คือหาจากสูตรอะไรบ้างอะที่เรียนไปก็คืออาจจะหา I จากซิกมา E ส่วนด้วยซิกมา R ใหญ่บวกซิกมา R เล็ก หรือ อาจจะไปหาจาก V เท่ากับ IR ก็ได้ อ่ะจากนั้นมาดูหลักการใช้รวมๆเช่นเรามีตัวอย่าง มีตัวต้านทาน R กระแสไฟฟ้าไหลไปทางขวา เราก็ใส่ลูกศรความต่างศักย์เลย ถ้ามีต้านทานตัวเดียวเราก็ ใส่ลูกศรความต่างศักย์ต้านการไหลของกระแสก็จะมีทิศชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นให้เราทำตัวเป็นนักเดินทางนะ ก็เหมือนเดินทางจาก A ไปหา B เราก็ตั้งเป็นความต่างศักย์ระหว่างจุด A ไปจุด B เงื่อนไขคือถ้าเราเดินไปแล้วเนี่ย เจอหัวของลูกศรความต่างศักย์ ความต่างศักย์ที่เราเจอเนี่ย จะมีค่าเป็นบวก ก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปด้วย ในทำนองกลับกันถ้าเราเดินจาก B ไปหา A แบบนี้เราเดินไปปุ๊บเราจะไปเจอหางของลูกศรความต่างศักย์ก็เลยเกิดเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเดินไปเจอหางลูกศรความต่างศักย์ศักย์ไฟฟ้าตัวนั้นก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบ นั่นคือ VBA ก็จะเท่ากับลบ IR โดย VBA ความหมายมันก็คือ VB ลบ VA นั่นเอง การที่ความต่างศักย์เป็นลบเนี่ยความหมายของมันก็คือจะหมายความว่า ตัวหลังไงมีค่ามากกว่าตัวแรก เพราะมันลบกันแล้วติดลบ และกรณีนี้ VBA มีค่าเป็นลบ ความหมายมันก็คือศักย์ไฟฟ้าที่จุด A จะสูงกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด B หรือเติมเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เช่นเราใส่แรงเคลื่อนไฟฟ้าเข้าไปตัวหนึ่ง ลูกศรความต่างศักย์ของแรงเคลื่อนไฟฟ้านั้นไม่ขึ้นกับกระแสไฟฟ้า แต่จะออกจากขั้วบวกเสมอ เราก็ใส่ลูกศรไปเลยเป็นสีแดงแบบนี้ อ่ะเติมเข้าไป จากนั้นเราก็ทำตัวเป็นนักเดินทางเหมือนเดิม เดินจาก A ไปหา B ปรากฏว่าเราจะเจอลูกศรความต่างศักย์ทั้งหมด 2 ตัวไง เดินไปตัวแรกเจอหางของ E เป็นลบก็เลยกลายเป็นลบ E เดินต่อไปเจอหัวของ IR แล้วคือแทนเข้าไปก็เป็นบวก แล้วคือ V ระหว่างจุด A B ตัวนี้ มันก็เลยกลายเป็นลบ E บวกด้วย IR อ่ะเติมนี้เข้าไป มาดูกันที่ EX 17 นะครับ ข้อนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาความต่างศักย์ระหว่าง 2 จุดในวงจรไฟฟ้านะครับโจทย์ดูเลย จากวงจรดังรูป จงหาค่า VAB VCD แล้วก็ VB ครับ ถาม 3 อย่างนะครับ เวลาเจอโจทย์แนวนี้เนี่ยเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า ลูกศรความต่างศักย์นะครับ โดยลูกศรความต่างศักย์มันจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ของสิ่งที่อยู่ในวงจรไฟฟ้านะครับ หลักๆเลยตอนนี้มันจะมีอยู่ 2 อย่างครับ ก็คือเซลล์ไฟฟ้านะครับ ตัวสั้นเป็นขั้วลบ ตัวยาวเป็นขั้วบวกนะครับ โดยลูกศรความต่างศักย์ของเซลล์ไฟฟ้าจะมีทิศจากลบไปบวกเสมอนะครับ ไม่ต้องครบวงจรนะครับ และก็ไม่ขึ้นกระแสไฟฟ้า เพราะตัวมันเองเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอยู่แล้ว กับอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทานนะครับ จะมีทิศตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้าเสมอ และต้องครบวงจรด้วย เพราะตัวต้านทานเนี่ยตัวมันเองไม่มีความต่างศักย์ครับ แต่จะมีความต่างศักย์ได้ต้องมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ ก็คือมาจากสูตร V เท่ากับ IR นั่นเอง และหลักการใช้ลูกศรความต่างศักย์นะครับ ให้เราเคลื่อนจากจุดที่เขาถาม เช่นจากจุด A ไปจุด B ถ้าเราเจอหัวของลูกศรความต่างศักย์นะครับ ค่าความต่างศักย์มันจะเป็นบวก แต่ถ้าเจอหางลูกศรนะครับ ศักย์ไฟฟ้ามันจะเป็นลบครับ อ่ะมาดูวงจรในรูปก่อนเลย ขั้นตอนที่1เนี่ย เราจะต้องใส่ลูกศรความต่างศักย์ของทุกตัวในวงจรให้ครบนะครับ แต่ของตัวต้านทานเนี่ยจะใส่ได้เราจำเป็นต้องรู้ทิศของกระแสไฟฟ้าก่อน เพราะลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทานจะมีทิศตรงข้ามกับการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ดังนั้นกระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยเราจะสามารถดูได้จากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ในวงจรครับ ณข้อนี้เนี่ยมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 10 โวลต์ 20 โวลต์ แล้วก็ 40 โวลต์ กระแสไฟฟ้าจะไหลออกจากขั้วบวกนะครับของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ดังนั้นจะเห็นได้ว่าณข้อนี้เนี่ยตัว 20 โวลต์กับตัว 40 โวลต์เนี่ยกระแสไฟฟ้ามันไหลไปทางเดียวกันนะครับ แปลว่ามันเสริมกัน แต่มันจะไปหักล้างกับของ 10 โวลต์ ดังนั้นเมื่อ 20 กับ 60 โวลต์มันมากกว่า 10 โวลต์ กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะไหลตามเข็มนาฬิกาครับ อ่ะเติม I สีชมพูตัวนี้เข้าไปก่อนเลยครับ อ่ะจากนั้นเราก็มาใส่ลูกศรความต่างศักย์ให้ครบนะครับ ของแรงเคลื่อนไฟฟ้าอันนี้มันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันจะออกจากขั้วบวกเสมอ แล้วก็ไม่ขึ้นกับกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ เป็นสีเขียวอันนี้ ออกจากขั้วบวก ออกจากขั้วบวก แล้วก็ออกจากขั้วบวก มี 3 ตัวนะครับ ส่วนลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทานจะมีทิศต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า เราก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ กระแสไหลตามเข็มอยู่ลูกศรความต่างศักย์ก็ต้านกระแสครับ มี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวนะครับ ตรงข้ามกับการไหลของกระแสไฟฟ้าทุกตัว และระวังมันจะมีของความต้านทานภายในที่อยู่ในแรงเคลื่อนไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ความต้านทานภายใน 1 โอห์มก็ตรงข้ามกับการไหลของกระแสไฟฟ้าครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ ตรงข้ามการไหลกระแสไฟฟ้าเหมือนกัน ส่วน 10 โวลต์ตัวนี้ไม่มีความต้านทานภายในนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ลูกศรความต่างศักย์ จากนั้นเราจะใช้เทคนิคลูกศรความต่างศักย์เพื่อหาความต่างศักย์ระหว่าง 2 จุดในข้อนี้นะครับ เริ่มต้นจากเดี๋ยวจะไปหา VAB ก่อนนะครับ เป็นคำถามที่ 1 แต่เราจำเป็นต้องรู้กระแสไฟฟ้าก่อนครับ เพราะว่าความต่างศักย์บนตัวต้านทานมันจะหาได้จาก V เท่ากับ IR นะครับ โดยกระแสไฟฟ้าเราก็จะไปหาจากสูตร I เท่ากับซิกมา E หารด้วยซิกมา R ใหญ่บวกซิกมา R เล็กนะครับซิกมา E ตอนนี้แรงเคลื่อนไฟฟ้ามี 3 ตัวนะครับ 20 กับ 40 ไปทางเดียวกันเสริมกันครับ ก็จับมาบวกกัน แต่มันจะไปหักล้างกับ 10 โวลต์นะครับ ที่จะให้กระแสทิศตรงข้ามกัน ก็ลบ 10 โวลต์ครับ ส่วนความต้านทาน R ใหญ่ก็จะมี 2 ไปบวก 3 ไปบวก 1 ไปบวก 5 ไปบวก 4 แล้วก็ไปบวก 3 นะครับ บวกกันเนี่ยก็จะได้ 18 โอห์มครับ ส่วนซิกมา R เล็กก็คือเป็นความต้านทานภายในนะครับ ในข้อนี้จะมี 2 ตัวครับ ก็คือ 1 โอห์มกับ 1 โอห์ม บวกกันก็ได้ 2 โอห์มครับ คิดเลข 40 บวก 20 ลบ 10 เหลือ 50 ครับ ข้างล่าง 18 บวก 2 ก็จะได้ 20 นะครับ 50 หาร 20 กระแสไฟฟ้าจะได้ออกมา 2.5 แอมแปร์ครับ จากนั้นเราก็ไปหา V ระหว่างจุด A กับ B เลยครับ ตั้งเป็น VAB ใช้เทคนิคของลูกศรความต่างศักย์นะครับ เราจะทำตัวเหมือนนักเดินทางนะครับ เดินจากจุดที่เขาถามก็คือ A ไปหา B แล้วเราก็สังเกตว่าระหว่างเดินจาก A ไปหา B เนี่ยเจอลูกศรความต่างศักย์กี่ตัวนะครับณตอนนี้เจอ 2 ตัวครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ โดยถ้าเดินไปแล้วเจอหัวของลูกศรความต่างศักย์นะครับ จะมีค่าเป็นบวก อันนี้ตัวแรกก็คือเจอ V ความต่างศักย์ของ 2 โอห์มนะครับ ก็หาได้จาก V เท่ากับ IR 2ครับ เราก็ใส่เข้าไป จากนั้นเจออีกตัวหนึ่งคือของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 10 โวลต์ครับ เจอหัวเหมือนกัน เราก็บวก E 10เข้าไปครับจากนั้นคิดเลขครับ I คือ 2.5 แทนเข้าไป R 2ก็มีค่าเท่ากับ 2 โอห์ม E 10มีค่าเท่ากับ 10 โวลต์ใส่เข้าไปครับ 2.5 คูณ 2 ได้ 5 นะครับ บวกกับ 10 ด้านหลัง ก็จะได้เป็น 15 โวลต์ครับ เป็นคำตอบแรกของเรา จากนั้นมาดูคำถามที่ 2 นะครับ โจทย์สั่งหา B C D C อยู่นี่ครับ D อยู่นี่ เราก็ใช้เทคนิคลูกศรความต่างศักย์นะครับ ก็เคลื่อนจาก C ไปหา D เลย แล้วก็ดูว่าระหว่าง 2 จุดนี้เจอลูกศรความต่างศักย์กี่ตัวนะข้อนี้เจอ 3 ตัวครับ นี่ครับ 1 2 แล้วก็ 3 เจอหัวเป็นบวกเจอหางเป็นลบนะครับ เดินไปปุ๊บ เจอหัวของตัวนี้นะครับความต้านทานภายใน ความต่างศักย์ไฟฟ้าก็เป็น I R1 ครับ แล้วก็ไปเจอหางของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 40 โวลต์นะครับ เจอหางเป็นลบครับ ก็ลบ E 40ครับ แล้วก็เจอหัวของตัวต้านทาน 5 โอห์มนะครับ ความต่างศักย์ก็หาจาก I R5 ครับ เจอหัวเป็นบวกครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็แทนค่านะครับ I เป็น 2.5 ใส่เข้าไป R1 มีค่าเป็น 1 E 40ก็ 40 ใส่เข้าไป I ตัวนี้ก็ 2.5 R5 ก็ใส่ 5 เข้าไป อันนี้คูณกันได้ 2.5 ลบ 40 2.5 คูณ 5 ได้ 12.5 นะครับ แล้วก็บวกเข้าไป อันนี้คิดเลขครับ 2.5 บวกกับ 12.5 ก็จะกลายเป็น 15 นะครับ แล้วก็เป็นลบ 40 ลบ 40 บวก 15 จะได้ลบ 25 โวลต์ครับจากนั้นมาดูคำถามสุดท้ายครับ หาศักย์ที่จุด B อันนี้จะประยุกต์นะครับ 2 อันที่เขาถามมาเนี่ยมันจะคิดจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ถ้าเขาถามหาศักย์ณจุดนั้น เทคนิคคือเราต้องไปคิดกับจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับณข้อนี้ก็คือจุดที่เป็นสายดินนั่นเอง สายดินเนี่ยศักย์ไฟฟ้าจะเป็นศูนย์นะครับ อันนี้เติมเข้าไปด้วย ดังนั้นถ้าเราจะหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด B เนี่ยเราก็จะคิดลงดินครับ จุด B อยู่นี่ครับ แล้วเราจะเดินทางจาก B ลงดินอย่างนี้ครับ แต่เวลาเราคิดเรื่องลูกศรความต่างศักย์เนี่ยนะครับ เราสามารถเดินทางไปทางด้านซ้ายแบบนี้ก็ได้นะครับสองทางนี้ได้คำตอบเท่ากัน แต่เวลาเราจะเลือกเนี่ยพยายามเลือกทางที่มันสั้น แล้วก็เจอลูกศรความต่างศักย์น้อยกว่า มันก็จะง่ายกว่าในตอนคำนวณนะครับVB ของเราเทียบกับที่พื้นดินมันก็เลยกลายเป็น VB ลบ0ครับ ก็จะทำให้หาศักย์ไฟฟ้าที่จุด B ได้ จาก B เดินไปลงดิน เจอหัวลูกศรความต่างศักย์ของ 3 โอห์มนะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ ความต่างศักย์ของ 3 โอห์มก็คือ IR3 เจอหางของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 20 โวลต์ครับ ก็ติดลบกลายเป็นลบ E 20แล้วก็เจอหัวของความต้านทานภายใน 1 โอห์มด้วย ก็จะกลายเป็นบวก IR 1 ครับ จากนั้นก็แทนค่า I หามาแล้ว 2.5 แทน R3 เข้าไป E 20 ก็ 20 โวลต์ I 2.5 แทน R1 เข้าไปเป็น 1 คิดเลขครับ 2.5 คูณ 3 ได้ 7.5 ลบ 20 แล้วก็บวก 2.5 ตัวหลังนะครับ 7.5 บวก 2.5 ได้ 10 ครับ แล้วก็เป็นลบกับ 20 ตรงนี้ที่อยู่ด้านหน้าคำตอบก็เลยได้เป็นลบ 10 โวลต์ครับ ในกรณีที่เราได้จุด B เป็นลบ 10 โวลต์แบบนี้ เราก็สามารถอธิบายได้ว่าที่จุด B มันจะมีศักย์ต่ำกว่าที่สายดินด้วยนะครับ มาดูกันที่ x19 นะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ที่จะต้องหาความต่างศักย์ระหว่างจุด 2 จุดในวงจรไฟฟ้านะครับ อ่านโจทย์ดูเลยจากวงจรดังรูป จงหาค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุด A และ B อันนี้เขียนตัวแปรเป็น VAB นะครับ ในการทำโจทย์แบบนี้เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าลูกศรความต่างศักย์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวบอกความต่างศักย์ของอุปกรณ์ที่อยู่ในวงจรไฟฟ้านะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นของแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวมันเองจะมีศักย์ไฟฟ้าอยู่แล้ว ลูกศรความต่างศักย์ที่ใส่เราจะใส่แล้วชี้ออกจากขั้วบวกนะครับ ในข้อนี้มี 2 ตัวครับ ก็คือของ 12 โวลต์กับ 2 โวลต์ จากนั้นตัวต่อมาคือจะเป็นลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทานนะครับ แต่ตัวต้านทานเนี่ยมันจะต้องมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านครับ ถึงจะมีความต่างศักย์ ก็มาจากสูตร V เท่ากับ IR นะครับ ดังนั้นเราจะต้องหาทิศของกระแสไฟฟ้าในวงจรให้ได้ก่อน กระแสไฟฟ้าเงื่อนไขนะครับ จะเกิดขึ้นได้ต้องครบวงจร ตามรูปนี้กระแสไฟฟ้าจะมีเฉพาะแค่ในลูปนี้นะครับ สีชมพู ส่วน 2 เส้นนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับ จะไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามันไม่ครบวงจร ดังนั้น 5 โอห์มตัวนี้จึงไม่มีความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ รวมทั้ง 1 โอห์มซึ่งเป็นความต้านทานภายในของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 2 โวลต์ก็ไม่มีเหมือนกันครับ เพราะไม่มีกระแสไหลผ่าน อันนี้ก็จะเหลือเฉพาะที่ครบวงจรนะครับ เราต้องดูที่กระแสไฟฟ้าก่อนเลย ในส่วนที่ครบวงจรนี้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวเดียว โดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลออกจากขั้วบวกนะครับ ดังนั้นกระแสไฟฟ้าจึงมีทิศไหลตามเข็มนาฬิกาครับ ลูกศรความต่างศักย์ของ 4 โอห์มก็เลยต้านการไหลของกระแสนะครับ 8 โอห์มก็ต้านการไหลของกระแสเหมือนกัน เราก็ใส่เข้าไปครับ 2 ตัว จากนั้นเราก็จะ ทำตัวเป็นนักเดินทางนะครับ เพื่อเคลื่อนจากจุด A ไปจุด B เพื่อหาความต่างศักย์นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องหากระแสไฟฟ้าให้ได้ก่อน เพื่อจะได้ไปแทนค่าในความต่างศักย์ของตัวต้านทานนะครับ ในส่วนที่ครบวงจรนี้กระแสไฟฟ้าจะหาจากสูตร I เท่ากับซิกมา E หารด้วยซิกมา R ใหญ่บวกซิกมา R เล็กครับซิกมา E มี E ตัวเดียวคือ 12 โวลต์ครับใส่เข้าไป ส่วนความต้านทานมี 2 ตัวครับคือ 4 กับ 8 นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับบวกกัน ส่วน R เล็กไม่มีนะครับของ 12 โวลต์ 8 บวก 4 เป็น 12 12 หาร 12 กระแสไฟฟ้าจะได้เป็น 1 แอมแปร์ครับ จากนั้นเวลาเราหาศักย์ระหว่าง VAB เนี่ยมันสามารถไปได้ 2 ทางนะครับ คือไปด้านในก็ได้สีเขียวนะครับ หรือจะอ้อมไปด้านนอกก็ได้ 2 วิธีนี้มันได้คำตอบเท่ากันครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดู เราไปคิดที่เส้นในก่อนครับ เส้นในเดินทางแล้วจะเจอลูกศรความต่างศักย์2ตัวนะครับ คือของ 8 โอห์มนะครับ 1 ตัวก็ใส่ไปเป็น IR8 เจอหัวนะครับ จะมีค่าเป็นบวก เป็นเทคนิคของการใช้ลูกศรความต่างศักย์นะครับ ถ้าเราเดินไปเจอหัวจะเป็นบวก ถ้าเจอหางของลูกศรความต่างศักย์จะเป็นลบ จากนั้นอีกตัวหนึ่งที่เจอก็คือหัวของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 2 โวลต์นะครับ เจอหัวเป็นบวกก็ใส่เข้าไปเป็นบวก E2 จากนั้นแทนค่าครับ I มีค่าเป็น 1 ครับใส่เข้าไป R8 มีค่าเป็น 8 นะครับ E2 มีค่าเป็น 2 ใส่เข้าไป 8 คูณ 1 ได้ 8 บวก 2 นะครับ จะได้เป็น 10 โวลต์ เป็นคำตอบของเรานะครับ ก็คือจะตอบข้อ 3 จากนั้นลองไปเช็คดูว่าถ้าเป็นเส้นนอกคำตอบจะเท่ากันไหม เส้นนอกก็เดินทางไปนะครับ จะเจอลูกศรความต่างศักย์3ตัวครับ เจอตัวนี้ก่อนตัวแรกนะครับ ลูกศรความต่างศักย์ของตัวต้านทาน 4 โอห์ม เจอหางนะครับ จะมีค่าเป็นลบ แล้วก็ใส่เข้าไปเป็น IR4 ครับ เคลื่อนต่อไปครับ เจอหัวลูกศรของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 12 โวลต์นะครับ เจอหัวเป็นบวกก็ใส่เข้าไปเป็น E12 ครับ มีค่าเป็นบวกด้วย แล้วก็เคลื่อนต่อไปอีก เจอหัวลูกศรของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 2 โวลต์นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเป็น E2 ครับ มีค่าเป็นบวก จากนั้นก็แทนค่าครับ I มีค่าเป็น 1 ครับ ก็แทนค่าเข้าไป R4 ครับ มีค่าเป็น 4 E12 ก็ 12 นะครับ E2 ก็ 2 ไป จากนั้นคิดเลขครับ1คูณ4ติดลบด้วยกลายเป็นลบ4ด้านหลัง 12บวก2ได้ 14 นะครับ ไปลบ4ได้ 10 โวลต์เท่ากันครับ ดังนั้นเวลาเราหาความต่างศักย์ระหว่าง 2 จุดที่เขาถาม ไปทางไหนความต่างศักย์มันก็จะได้เท่ากันนะครับ